เรื่องของความตึงเครียดนะครับบริเวณรัสเซียยูเครนก็ส่วนหนึ่งมาดูกันบ้างครับว่าแล้วเขาส่งผลกระทบนะครับต่อการลงทุนในตลาดหุ้นบ้านเรามากน้อยขนาดไหนถ้าเรามองย้อนกลับไปวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาอันเป็นวันเริ่มต้นในการที่จะเปิดฉากการตะลุมบอลกันนี้นะฮะก็คือ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นั้นพบแบบนี้ครับว่าในวันเดียวเนี่ยตลาดหุ้นบ้านเราก็มีการปรับตัวลงไปประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับดัชนีวันนั้นเนี่ยปรับตัวย่อลงไปเหลือ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ห้าสิบหกจุดหกสอง จุดกันด้วยไปดูมุมมองของนักลงทุนรายใหญ่กันบ้างนะครับว่าเขามีมุมมองอย่างไรกับเรื่องความตึงเครียดในลักษณะแบบนี้นะครับแต่ว่าหลายๆฝ่ายมองเห็นตรงกันนะครับเชื่อแบบนี้บอกว่าเรื่องนี้ไม่ว่าจะยืดเยื้อหรือไม่ก็ตามนะครับไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อเรื่องของ performance ระยะยาวในตลาดหุ้นบ้านเราในปีนี้กันด้วยไปดูท่านแรกกันเลยนะครับทางด้านของพี่นิ้วโป้งคุณอาทิตย์กีรติพิษนะครับก็เป็นนักลงทุนสาย วี ไอ นะครับบอกปีนี้น่าจะเป็นปีแห่งโอกาสสำหรับหุ้นไทยมากกว่าส่วนตัวของพี่นิ้วโป้งยังบอกแบบนี้ยังมองเป็นมุมบวกนะครับบอกว่าที่ผ่านมาหุ้นไทยยังคง laggard ส่วนนักลงทุนต่างชาติก็เริ่มต้นกลับเข้ามาซื้อหุ้นไทยตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมากันแล้วปัจจัยสำคัญคือเรื่องของการกลับมาเปิดประเทศคือ reopening เชื่อว่าปีนี้บ้านเราจะกลับมาเดินหน้าทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจได้เหมือนกับที่ยุโรปเขาทำได้ในกลางปีที่แล้วแล้วไม่ว่าจะเป็นกีฬาก็ดีคอนเสิร์ตก็ดีศูนย์แสดงสินค้าและการท่องเที่ยวกันด้วยสำหรับประเด็นรัสเซียยูเครนหลักเป็นอย่างไรนะครับพี่นิโป้งอาทิตย์บอกแบบนี้เชื่อว่าคงไม่ยืดเยื้อแล้วครับเพราะว่าจะยืดเยื้อก็ต่อเมื่อทั้งสองฝ่ายมีแสนยานุภาพพอๆกันแต่กรณีนี้รัสเซียถือว่าเป็น Big Three สถานการณ์น่าจะจบลงเร็วและกลายเป็นแค่ Special Event ราคาน้ำมันที่พุ่งไปถึงหนึ่งร้อยห้าดอลลาร์ต่อบาร์เรลน่าจะเป็นจุดสูงสุดของรอบนี้ไปแล้วนอกจากนี้ยังบอกนะครับว่าการปรับพอร์ตในช่วงนี้คือการเข้าซื้อหุ้นราคาถูกที่มี upside สูงขณะเดียวกันลดน้ำหนักการถือหุ้นที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้ไปแล้วเช่นกลุ่มอะไรบ้างกลุ่มสื่อสารมองว่าหุ้นที่มีโอกาสเติบโตได้แก่กลุ่มบริการที่อิงกับการเปิดประเทศหรือว่า theme reopening นะครับขณะเดียวกันเชื่อว่าราคาน้ำมันนั้นผ่านจุดสูงสุดไปแล้วหุ้นอย่าง โอ อาร์ พี ที จี จะเริ่มต้นกลับมาได้ประโยชน์อีก หลายคนถามธนาคารล่ะเป็นอีกกลุ่มที่น่าสนใจครับน่าจะดีได้ต่ออันนี้ตามภาคเศรษฐกิจก็คือ real sector แต่อาจจะเสียเปรียบเพราะว่าก่อนหน้านี้ ราคาปรับตัวขึ้นมาพอสมควรกันแล้วอ่ะมาดูท่านที่สองกันบ้างนะครับอาจารย์นิเวศเหมวชิรวรากรนะครับก็นักลงทุน วี ไอ รายใหญ่บอกแบบนี้ส่วนตัวท่านเองท่านไม่ได้ปรับพอร์ตอะไรเลยเป็นเรื่องปกตินะครับที่จะไม่มีการปรับพอร์ตบนภาวะแบบนี้แต่ต้องประเมินครับในแง่โอกาสและความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลาสำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้อาจารย์นิเวศบอกว่าราคาหุ้นเหมือนกับจะลดลงมารับข่าวไปพอสมควรแต่ไม่ได้รุนแรงขนาดที่จะต้องมีความน่าสนใจอย่างมาก อาจารย์ยังบอกว่าการลงของราคาในรอบนี้เหมาะสมกับเหตุการณ์แต่ก็ไม่ได้แพ้แพนิคมากจนกระทั่งกลายเป็นโอกาสทำให้รอบนี้โดยส่วนตัวของท่านเองไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะอย่างไรก็ตามครับอาจารย์บอกว่าสงครามในครั้งนี้อาจมีส่วนทำให้การเก็งกำไรในตลาดซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงสองปีที่ผ่านมานี้จบรอบลงไปอย่างแท้จริงซึ่งส่งผลกระทบนะครับต่อหุ้นบางตัวหรือบางกลุ่มที่ถูกเก็งกำไรกันมากจนกระทั่งมีค่า พี อี เนี่ยสูงมากๆเพราะฉะนั้นนักลงทุนจึงควรที่จะเลี่ยงหุ้นกลุ่มเหล่านี้ ไปดูท่านที่สามกันบ้างครับคุณวัชระแก้วสว่างที่รู้จักกันในนามของเสี่ยป๋องครับก็เป็นนักลงทุนรายใหญ่อันนี้สายเทคนิคเลยนะฮะ บอกว่าในส่วนของพอร์ตระยะสั้นได้มีการขายครับในการลดความเสี่ยงไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนพอร์ตระยะยาวไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนเลยท่านว่างี้ เสี่ยป๋องยังบอกส่วนตัวคสไตล์ท่านดูกราฟเป็นหลักเลยแต่ดูเหมือนกับว่าหุ้นที่ขายออกไปจะไม่ลดลงเลยแต่ก็ต้องยึดตามสัญญาณที่มันเกิดขึ้นสิ่งที่ตอนนี้ทำคือรอจังหวะในการที่จะซื้อกลับถ้าดูโดยรวมแล้วตลาดสามารถยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ จุดได้อย่างแข็งแกร่งก็อาจจะเป็นโอกาสครับในการที่จะซื้อภาพระยะยาวบอกหุ้นไทยเนี่ยยังมีโอกาสไปได้ต่อนะครับในขณะที่ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นน่าจะมิได้ขยายความรุนแรงไปมากนักในขณะที่ราคาน้ำมันกับทองคำก็เริ่มฟื้นได้เช่นเดียวกันกับตลาดหุ้นสหรัฐที่เริ่มฟื้นตัวแล้วก็ตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมานะครับคือ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์กันด้วย อีกท่านหนึ่งครับคุณทิวาชินธราพงศ์เป็นนักลงทุนหุ้นคุณค่า วี ไอ อีกอีกคนหนึ่งบอกหุ้นเองไปต่อได้เช่นเดียวกับหุ้นต่างประเทศเช่นยกตัวอย่างเลยนะครับคุณทิวาบอกหุ้นจีนการปรับฐานในรอบนี้น่าจะเป็นระลอกท้ายๆแล้วครับของการปรับตัวโดยเฉพาะถ้าความขัดแย้งไม่ได้รุนแรงบานปลายไปกว่านี้เชื่อว่าตลาดหุ้นใช้เวลาอีกไม่นานครับในการที่จะฟื้นตัวกลับมา ช่วงนี้นะครับตัวเองคือคุณทิวาบอกว่าปรับพอร์ตไปพอสมควร โดยการขายหุ้นบางส่วนเพื่อไปซื้อหุ้นที่มีผลประกอบการออกมาดีกว่าที่คาดนะครับก่อนที่หลังจากที่ราคาเนี่ยได้มีการลดลงมาค่อนข้างแรงถ้าถือหุ้นนะครับถ้าพลาดวันที่ดีไปสิบวันผลตอบแทนก็จะหายไปเลยดังนั้นบอกว่าในปีนี้ตั้งใจถือเงินสดให้น้อยหรืออาจไม่ถือเลยเพราะเชื่อว่าไทยกำลังอยู่ในช่วงของการฟื้นตัวในอีกสองปีข้างหน้าอ่ะนั่นก็เป็นการรวบรวมมุมมองนะครับของสี่กูรูในการลงทุนนะครับมาให้ทุกท่านได้ทราบกันในช่วงที่สถานการณ์ยังอีลุงตุงนังด้วยความขัดแย้งนะครับความรุนแรงในยูเครนแล้วก็รัสเซียนี่นะครับเฟิร์นครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ